ขัวก็แคบๆ แหน่จักหน่อย บ่กว้างปานใดนะครับ รถยนต์ก็สวนกันบ่ได้นะครับ เจดีย์เก่าๆ นะครับ อยู่กลางบึง ตอนนี้เราเดินทางมาฮอดน้ำเซนะครับ เซซังซอยนะครับ นี่ครับ ป้ายเพิ่นเซซังซอย เอาก็สิข้ามขัวเซไปฝั่งทางนั้นนะครับ ขัวเซก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ น้ำเซซังซอย ใต้ครับ ประมาณนี้แหละครับ ขัวก็แคบๆ แหน่จักหน่อย บ่กว้างปานใดนะครับ รถยนต์ก็สวนกันบ่ได้นะครับ รถจักร รถมอเตอร์ไซค์ก็สวนกันได้อยู่ นี่คือบรรยากาศเนาะ เซซังซอยนะครับ รีวิวให้เบิ่งภาพบรรยากาศ ครับ กำลังต่อท่อ บรรยากาศ มาเบิ่งนะครับ เพิ่นพากันเฮ็ดอีหยัง ขัวเซ เซซังซอย ครับ อันนี้ท่อน้ำบ่ครับ ท่อน้ำบ่
เออ
ท่อน้ำประปาเมือง
ท่อน้ำประปาบ่ สิต่อน้ำประปาติ
แม่นละ
โอ้ นี่ครับ เพิ่นกำลังสิต่อน้ำประปา อันนี้เขาเอิ้นเซซังซอยว่าติ
แม่นละ
ไหลมาจากไอ้พระลานไซแม่นบ่
จังหวะ แม่นบ่แหละ
เนาะ ปรากฏว่าเห็นอยู่ทางพระลานไซ นี่ครับ ขัวน้ำเซซังซอย นี่ขัวสะพานเหล็ก ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเดินท่อน้ำประปานะครับ ทีมงานเพิ่นกำลัง
ต่อมาต่อนี่
เดินสายน้ำประปา
ไป
เลย ขัวเหล็กครับ ยาวประมาณ 100 เมตรนะครับ นี่ครับ ขัวเซซังซอย บ้านทางหน้านี่บ้านหยัง
บึงช้าง
บ้านบึงช้างเนาะ
แม่นละ
ครับ ครับ ขอบใจหลายครับ เดี๋ยวต่อไปนี่ก็บ้านบึงช้างแล้วครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นนะครับ อ่ะ คอยติดตามเบิ่งนะครับ เนาะ สบายดีเด้อ สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดี พากันเฮ็ดอีหยัง ขายไก่บ่ ฮะ ย้ายบ้าน
ย้ายบ้าน
โอ้ย ย้ายจากไส ย้ายจากไสล่ะ
สิเมือนาแพงบัดนี้
โอ้ เมือนาแพง
มาแต่แก่งกอก
มาแต่แก่งกอกบ่ อ๋อ ว่าแม่นมาขายไก่ดอก เหลียวเห็นย่างไก่ เพราะคนจอดขายไก่กันอยู่ข้างทางเลยบ่ นี่ครับ เพิ่นสิย้ายบ้านจากแก่งกอกไปบ้านหยังเกาะ
บ้านนาแพง
บ้านนาแพง เมืองชลบุรีนี่บ่ เลยบงช้างไปพุ่นบ่ อ๋อ นี่ครับ เพิ่นสิย้ายบ้านนะครับ นี่ครับ ยานพาหนะเพิ่นก็นี่ละ นี่รถอีแต๊กนี่ ใช้ประโยชน์ได้สารพัดประโยชน์นะครับ นี่ แก่ได้หลายนะครับ
เป็นรถบรรทุกได้เลย
เป็นรถบรรทุกเลยนะครับ วิถีชีวิตทาง สปป.ลาวเฮาเพิ่นก็ใช้รถอีแต๊กนี่แหละ ขนข้าวขนของนะครับ เดินทางไกลทั้งไกลได้เบิด เครื่องรถอีแต๊กนี่
ใหญ่มาทำนา
มาเฮ็ดนาเนาะ
ครับ
บ้านโพนแพงว่าติ
นาแพง
บ้านนาแพงครับ เพิ่นสิย้ายไปบ้านนาแพงพุ่นละ ไปทางบง เลยบงช้างไปพุ่นละ อ่ะ ขอบใจหลายนะครับเด้อ
ครับ
ครับผม นี่ครับ เพิ่นก็เห็นเพิ่นกำลังเก็บเอาของ เก็บข้าวเก็บของขึ้นรถ ว่าเพิ่นขายไก่ <laughs> บ่แม่น เพิ่นสิย้ายบ้านครับ โชคดีเด้อ
โชคดี
ครับผม พุ่นติดแผงโซลาร์เซลล์ผมต่อรถเรา <laughs> นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาฮอดบ้านบึงช้างนะครับ เมืองชลบุรี แขวงสะหวันนะเขตเฮานี่ครับ บ้านบึงช้าง เราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศในหมู่บ้านเพิ่นเนาะครับ ว่าเป็นจั่งใดบ้านบึงช้าง ในเขตเมืองชลบุรีนี่ ว่าชีวิตการเป็นอยู่บ้านเฮือนเพิ่นเป็นจั่งใด คล้ายๆ กับเฮาบ่นะครับ อันหลังเก่าๆ ก็มีนะครับนี่ครับ บ้านเพิ่นก็ใหญ่พอสมควรนะครับ บ้านบึงช้าง บ้านเฮือนเพิ่นก็หลังใหญ่พอสมควรอยู่ สงสัยสิออกนอกบ้านแล้ว เฮาสิได้กลับคืนไปทางพุ้นละ ว่าทางเส้นนี้สิไปได้บ่ ไปลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเห็นเจดีย์เก่าๆ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเจดีย์นะครับ เพิ่นว่าไปเข้าทางวัดว่าซั่น ลัดเลาะมาตามหมู่บ้านเพิ่นนะครับ นี่ครับ ก็ต้องไปเข้าทางวัดพุ้นว่าซั่น ว่าเจดีย์อยู่กลางบึงน้ำ <laughs> พอดีเดี๋ยวมาแวะชมบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นพร้อมนะครับ ครับ บรรยากาศ สบายดีเด้อ สบายดี <laughs> สบายดีครับ เป็นจังได๋ครับกัน
บึงช้าง
อันเห็นเดี๋ยวเห็นอันเจดีย์อันนั้นเจดีย์หยังเขาเอิ้นเจดีย์หยัง
เออ
เจดีย์หยังอยู่กลางน้ำน่ะ ธาตุอีหยังน่ะ
ธาตุอันไหนลูก
ธาตุเก่าๆน่ะแหมอยู่กลางน้ำน่ะ ผมก็ไปหม่องเฮือนเพิ่นเฮ็ดดินจีบางหัน
หนองบึ้ง
หนองบึ้ง
มีธาตุอยู่ใน
มีธาตุอยู่ในธาตุเก่าๆ เพิ่นว่าธาตุเก่าแก่ว่าซั่น
เออ ธาตุเก่าแก่ตะกี้นะลูก
ชื่อธาตุอีหยังล่ะ
จักชื่อเพิ่นได้
โอ้ บ่จักชื่อติ
บ่จักชื่อ บ่ได้ถามพ่อเฒ่า
โอ้ <laughs> อยู่นี่แต่ดนยังบ่จักชื่ออยู่
บ่จักชื่อธาตุ
แต่ว่าธาตุนี่เพิ่นสร้างมาแต่ดนปานใดล่ะแม่ เจ้าเกิดมาเห็นเลยบ่ เจ้าเกิดมาเจ้าเห็นเพิ่นสร้างบ่
เออ เกิดมาแม่เห็นธาตุหนองบึ้งแล้วนะ
โอ้ เกิดมาเห็นโลดแม่นบ่
เออ เกิดมาแม่เห็นโลดธาตุ
แสดง
กับน้องนี่ ช้างมาเกือก
เขาเอิ้นบึงช้างบ่นี่
แม่นแล้วเนาะ ช้างมาเกือก
ช้างมาเกือก
30 โตช้างนั่น
โอ้ ช้างมาเกือก 30 โต
เพิ่นลงมาเกือก
นี่ครับ ที่ไปที่มาของตั้งชื่อบ้านว่าบ้านบึงช้าง
แม่นแล้ว ช้างมาเกือกกับน้อง
ช้าง ช้างมาเกือกจนเป็นหนองติ
แม่นแล้ว
โอ้ นี่ครับ
เพิ่นเอิ้นหนองบึงช้าง
ที่ไปที่มาของชื่อบ้านหนองบึงช้าง
ชื่อบ้านบึงช้าง
บ้านบึงช้าง บ่แม่นบ้านหนองไปเติมใส่เพิ่น บ้านบึงช้างซื่อๆ เนาะ ผู้สาวนี่ชื่อหยังเนาะ
บอกเพิ่นนะแม่
สาว ฮะ
คุณมีอยู่
ผู้สาวอยู่บ่
ผู้สาวนางคุณมี
โอ้ สาวผู้จบผู้งาม ลูกสาว หลานสาวบ่แม่ บ่
หลานอยู่ น้องชาย
โอ้ ลูกน้องชายเจ้า
นั่นล่ะ
เลยสารผู้จบผู้งามแท้แม่
หลานสาว
ชื่อมีว่าติ
นางคุณมี
คุณมีนะครับ ชื่อก็ม่วน คนก็งามเด้อ มันไปซะน้อยๆนี่
อันนั้น
หลานบ่ นี่ครับ สาวบ้านบึงช้าง สาวคุณมี มีเฟซบ่น้อ อยากฝาก FC ไทยนี่น้อ
มี
ชื่อหยังน้อ โชว์ได้บ่
หนูมีจ้าจ้า
เอาขึ้นมาโชว์ให้เบิ่งดู สิให้หนุ่มไทยเบิ่งนี่ หนุ่มไทยผู้ใดสนใจนะครับเด้อ สาวคุณมีนี่ คนผู้จบผู้งามได้อยู่บ้านบึงช้าง ถ้าเบิ่งเด้อ เฟซลาวนี่เนี่ย
เออ อันนี้
เบิ่งแล้วก็จังทัก
ให้เบิ่ง
เข้ามาเด้อ นี่ๆ แอดเข้ามาขอเป็นเพื่อนเพิ่น ถ้าอยากทัก
ขอเป็น
อยากคุยกับเพิ่นเด้อนี่ คนผู้จบผู้งามได้ครับ อยู่บ้านบึงช้าง ผมก็ได้มาเห็นเนาะครับ ผมเลาะมาเรื่อยๆ ด้านบึงช้าง เมืองชลบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะ แขวงสะหวันนะเขตนี่ครับ ขอบใจหลายๆเด้อสาวคุณมีเด้อ นี่ครับ
ได้อยู่
เพิ่นสิมีเฮือไว้จังซี่เด้อครับ บ้านบึงช้าง เพราะว่าหยังบ่ เพราะว่าน้ำเคยท่วม เพิ่นว่าน้ำท่วมแฮง นี่ครับ เฮือนหลังนี้เด้อ ผมสิให้เบิ่งนี่ครับ
น้ำท่วมแล้วแม่
นี่ครับเพิ่นว่าน้ำท่วมนี่บ้านหลังนี้ ขึ้นฮอดเครื่องฝาเฮือนว่าซั่นเพิ่นว่านี่ครับ เฮือนบ่ได้ต่ำนะครับ ย่างเขาได้นะครับนี่ครับ เพิ่นว่าปีประมาณปี62น้ำท่วม ขึ้นฮอดเครื่องฝาเฮือนนี่ บ่ถึงปองเยี่ยมบ่ถึงปลาต่างดอก นี่ครับ เป็นอย่างผมคือฮู้ติ นี่มาถามแม่ใหญ่นี่ มันท่วมสูงส่ำใดก็แม่
ฝาเฮือนแม่
ฝาเฮือนแต่มันยังบ่ถึงปองเยี่ยมเนาะ
เออฝาเฮือนมีสองแผ่นแผ่นผ้ามีสองแผ่น
สองแผ่น ท่วมขึ้นไปสองแผ่นบ่
แม่นแล้วเพิ่นเข้าเฮือนนี่
โอ้นี่ครับ แม่ใหญ่นี่เราว่าปีน้ำท่วมได้หลายปี2019เนาะ
แม่นแล้ว
ปี2019ก็ประมาณปี62นะครับ น้ำท่วมหลายแล้วว่า ในบ้านนี่บ่มีผู้อยู่เลยย้าย
ผู้อยู่ไป
ย้ายไปอยู่
ย้ายไปโคกขนงแล้วลูกอยู่โคก
แกงกอกก็มี ไปอยู่ชลบุรีเนาะ
ชลบุรีพระ
อยู่ชลบุรีแน่พระลานแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
แล้ว
โอ้แสดงว่าบ้านเพิ่นต่ำพอสมควรอยู่ครับนี่ครับ
ตำบ้านแม่นี่ตำ
ผมได้ฮู้ข้อมูลนำแม่ใหญ่
ตำหมด
แสดงว่าปีใดฝนดีนี่เตรียมตัวที่สิขนย้ายได้นี่เนาะแม่นบ่
โอ้ยแม่นแล้วคำว่าน้ำมาแล้วก็เตรียมเครื่องของไว้ลูก
โอ้ นี่ครับ บ้านบ่ได้น้อยเด้อครับ บ้านบึงสร้าง
ใส่ทั้งขวนแล้วลูกชนะชนะมอนเอาขึ้นทั้งขวน
เอาขึ้นทั้งควรเลย
กาดขวนแล้วแม่นี่พอเท้าลงแต่ขวนเนี่ยนี่เครื่อง
คน
เป็นชนะเป็นนอนเอา
คนก็จะบ่ได้ขึ้นอยู่หลังคาพุ่นบ่บัดนี้
เอาขึ้นก็มีผู้ขึ้นก็ดี
โอ้ ผู้ขึ้นก็มี
ก็มีลูก
นี่ครับ
ปีนั้นขึ้นหลังคาได้
ข้อมูล
เจาะแผ่นนั้นสังกะสีเอามอนขึ้นปุ่นหลังคาปุ่น
บ้านนี้ถ้ามันท่วมอีกคือเก่าเฮ็ดจังไดบ้านนี้
จักแล้วลูก
จักแล้ว
ไปพุ่นละไปโคกขนงพุ่นละลูกละ
เตรียมเปไว้ขึ้นไปแขวนอยู่ทั้งคืนพุ่นเด้อบัดนี้เด้อ
ก็พุ่นแล้วลูกห้อง
เออสาวคุณมีพุ่นเด้อเฮือนเจ้าหลังสูงอยู่ขึ้นไปอยู่ชั้นที่สองกับวิทย์ดอกเจ้านะ
ชั้นสองพุ่น
เออวิทย์อยู่นี่ของเรานี่เฮือนแม่นี่เราอยากต่ำแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็บ่แม่นว่าต่ำเด้อครับนี่ครับผมย่างเข้ามากับบ่ วิดหัวคนอยู่ครับย่างเข้ามาได้นะครับ
ลูกเอ้ยบ่วิดหัวลูกจ้ะ
ขนาดนี้ก็ยังท่วมคือแป้นแอมเฮือนเราละแผ่นที่สองพุ่นเด้ครับ บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ขนาดเฮือนเราสูงส่ำนี้ก็ได้นี่คนย่างเข้ามาได้นี่ บ่ฮู้บ่คิดว่าสิมีน้ำท่วมถึงขนาดนั้นนะครับ นี่ได้ถามแม่ใหญ่นี่เพิ่นว่าโอ้ ปี2019นะครับเพิ่นว่า
2019
2019ท่วมหลายว่าซั่น แสดงว่าเป็นทะเลไปเลยเนาะแม่เนาะแถวนี้เนาะ
แล้วลูก
นี่ครับ เอาเตรียมการไว้ได้ดีเด้อบัดนี้ปีนี้เกิดหามันมาอีก
ก็นั่นแหละยังว่าจะพอสำหรับ
สาวคุณมีเจ้าก็เตรียมตัวได้ดี
<laughs>
สิเอาไปอยู่ไทยพุ่นละ
เอออยู่บนวิทย์แล้ว
ไว้อยู่ดอกไว้น้ำท่วมนี่เนาะ
อยู่บนโอ้
เออสิพาไปอยู่ไทยพุ่นละนี่
ขึ้นสูงลูกเอ้ย
เดี๋ยวสิหาผู้บ่าวไทยให้เด้อ
หาผู้บ่าวไทยพุ่นละ
ติดต่อให้ผู้บ่าวไทยกัน หลานชายมีหลายอยู่
โอ้
ได้ฮู้ข้อมูลว่าบ้านบึงช้างนี่น้ำท่วมหลายนะครับน้ำท่วม นี่ครับ ผมก็
มันควันเยอะ
บ่นึกว่ามันสิท่วมขนาดนั้นมาถามแม่ใหญ่เพิ่นจังว่าโอ้ยท่วมขึ้นฮอดฝาเฮือนแผ่นที่สองว่าซั่นแป้นแผ่นที่สอง เอ้า หวังว่าปีต่อไปคือสิบ่ท่วมดอกเนาะแม่เนาะ
สาธุแม่นพสมือลูกหลาน
ขอให้อย่าท่วมอีกเถอะมันเดือดร้อนในบ้านเนาะแม่เนาะ
เขาหวยเขาห้องก็ใครแด้ลูก
ครับผม เอาให้อยู่ดีมีแรงให้อย่าให้พ่อน้ำท่วมอีกเถอะบ้านนี้
สาธุโมทนา
ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปซะ อันน้ำท่วมใหญ่นะอย่าให้มาอีกเถอะ
ลูกก็ให้มีอายุ
<laughs> ให้มาแต่เงินแต่ทองล่ะเนาะแม่ไหลลังไหลเข้ามาซะเงินทองนะ
สาธุลูก สาธุลูกก็มีอายุมั่นขวัญยืนเด้
อ้าว สาธุให้อยู่ดีมีแรงครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆครับให้อยู่ดีมีแรง
อมีสุขภาพเข้มแข็งลูกหลาน
เอานี่ครับ
แล้วมาหาเมืองชลบุรีบึงช้าง
ครับ เมืองชลบุรีเด้ออยู่เลยแก่งกอกมานะครับผู้ใดบ่เคยมาก็มาเที่ยว
แม่นแล้วมาเที่ยวลูก
เมืองชลบุรีแขวงสะหวันนะเขตคือเก่านะครับ ก็เลยเมืองจำพรมาเมืองแก่งกอกมาก็ประมาณ30โล
แม่นแล้ว
ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายแม่
อันนี้ก็
นี่ครับผมมาบ้านบึงช้างนะครับ ก็ได้เข้ามา เห็นบึงนะครับบึงช้าง แม่เฒ่าอันนั้นละว่าบึงนี่ เพิ่นตั้งชื่อบึงช้างเพราะว่าสมัยตะกี้นะครับมีช้าง เป็น 30-40 ตัวมานอนเกือกอยู่นี่เพิ่นว่าจนเป็นบึงว่าซั่น เดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิ่งนะครับมี เจดีย์เก่าๆนะครับอยู่ในกลางบึงครับเจดีย์มีธาตุเก่าๆนะครับเดี๋ยวสิขี่ รถมอเตอร์ไซค์รถจักรอ้อมไปทางนี้นะครับเพิ่นว่าไปได้อยู่ครับ เราไปเบิ่ง เจดีย์เก่าๆนะครับอยู่กลางบึง นี่นะครับเราก็ได้มาเห็น เจดีย์เก่าๆนี่นะครับ อยู่กลางบึงเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวพา FC เข้ามาเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เจดีย์ เป็นคล้ายๆองค์พระธาตุอันใดสักอย่างเนี่ยนะครับ เจดีย์เก่าๆนะครับอยู่กลางบึง เดี๋ยวผมพาย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ ชมใกล้ๆ นี่ครับ สิมี ธาตุ นี่ครับ เป็นเจดีย์เก่าๆแต่หลาย สิหลาย ร้อยหรือว่าหลายพันปีก็บ่แน่ใจนะครับนี่ครับ เพิ่นเฮ็ดนั่งร้านค้ำไว้นะครับ ถ้าบ่ค้ำไว้ก็คือสิพังลงแล้วนะครับนี่ครับ ถามผู้เฒ่าในบ้านเพิ่นว่าเพิ่นเกิดมาเพิ่นก็เห็นโลดครับเจดีย์ตัวนี้ นี่ครับ อาจจะเป็นวัดเก่าหรือจังไดนะครับแต่สมัยตะกี้ นี่ครับจะมีเจดีย์มีธาตุ อยู่กลางบึง ช้างนี่นะครับ มีต้นตาล แสดงสัญลักษณ์ถึงว่าบ้านนี้ก็เก่าแก่พอสมควรนะครับนี่ครับ มีลวดลายนำด้วยครับ นี่ครับสิสร้างมาแต่หลายปีอยู่เป็นแกะสลักลวดลายนำนี่ครับเป็นเจดีย์เป็นคือองค์พระธาตุอันใดสักอย่างเนาะครับ ถามผู้เฒ่าเพิ่นก็เพิ่นบ่รู้จักเพิ่นว่าบ่มีชื่อว่าซั่นให้เบิ่งด้านนี้นะครับ เศษอิฐเศษดินจีนะครับนี่ครับสร้างด้วยอิฐด้วยดินจีอยู่ทั้งกระโพดเลยนะครับนี่ครับ ชาวบ้านประเทศนั่งลานค้ำไว้นะครับถ้าว่าค้ำไว้ก็คือสีล่มแล้วครับนี่ครับพระธาตุองค์นี้นะครับ นี่ครับบึงช้างนะครับ บึงช้าง เป็นบึงใหญ่พอสมควรนะครับ ผมรีวิวให้เบิ่งเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ ตอนนี้เขากลับมาฮอดบ้านบึงช้างนะครับนี่ครับ บึงตัวนี้นะครับ เป็นบึงใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็มีเจดีย์นะครับนี่ครับ สูงใหญ่พอสมควร เก่าแก่หลายปีนี่ครับ เจดีย์องค์นี้บ่มีชื่อจักชื่อหยังแล้ววะถามแม่เฒ่าอยู่ในบ้านนะครับ แต่ว่าก็เบิ่งแล้วก็แสดงถึงสัญลักษณ์ว่าสร้างมาหลายปีพอสมควรนะครับ นี่ครับไทบ้านเพิ่นเฮ็ดไม้ค้ำไม้นั่งร้านค้ำไว้ ถ้าสั้นก็คงสิล่มมาทางนี้แหละครับนี่เบิ่งแล้วเนี่ยเซ่มาทางนี้แหละครับอันนี้ครับคือเจดีย์เก่าแก่นะครับ องค์พระธาตุเก่าแก่ของบ้านบึงช้าง เมืองชลบุรีแขวงสะหวันนะเขตนะครับ ผู้ใดมาเที่ยวเมืองชลบุรีก็เลยมาบ้านบึงช้างนะครับเลยจากเมืองชลบุรีมากับประมาณบ่ไกลนะครับ ประมาณ5-6 โลนะครับ ก็จะเห็นบ้านบึงช้างนี่ครับ บรรยากาศบึงต้นตาลสูงใหญ่นะครับก็จะมีหูปเรือ สงสัยเพิ่นสิเฮ็ดเป็นเรือไฟนะครับ ไหลเรือไฟช่วงเทศกาลออกพรรษา นี่ครับ มีเรือไฟน้อยพร้อม นี่ครับ ผมโชคดีนะครับ ที่ได้มาบ้านบึงช้างเลย ได้มาเห็นเจดีย์นี่นะครับ ได้มาเห็นพระธาตุนี่ นี่ครับ เอา นี่ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ บึงช้างนะครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นบ่เคยมาก็อยากให้มาเที่ยวมาชมเบิ่งนะครับ อยู่ สปป.ลาวเฮานี่ล่ะ นี่คือบรรยากาศวัดนะครับ บ้านบึงช้างนะครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างชมบริเวณวัดเพิ่นนะครับ บ้านบึงช้างอยู่เมืองชลบุรีนะครับ แขวงสะหวันนะเขต มีโบสถ์เก่าๆ นี่ครับ โบสถ์นี่ครับ โบสถ์เก่าแก่แต่หลายปีแล้วครับ นี่ครับ เพิ่นสร้างไว้สิหลายหลายปีแล้วนี่ นี่ครับ ยังมุงแป้นไม้อยู่ นี่ก็สิมีเจดีย์ นี่โบสถ์หลังเก่านะ หลังเก่าแก่มุงแป้นแต่หลายสมัยแล้วครับ บ่ต่ำกว่า 80 ปีขึ้นไปครับ โบสถ์หลังนี้ ศาลาวัดโบสถ์เก่าๆ เพิ่น แล้วก็เบิ่งเจดีย์ เบิ่งองค์พระธาตุเก่าๆ อยู่กลางบึง ศาลาวัดเก่าๆ แต่สมัย 50-60 ปีขึ้นหลังพุ้นละครับ นี่ครับ ศาลาวัดนี่ก็ได้ เพิ่นก็ยังอนุรักษ์ไว้ได้อยู่เนาะครับ มีเรือพร้อมนะครับ เพราะว่าบ้านบึงช้างนี่เคยเกิดอุทกภัยน้ำท่วมเมื่อปี 62 ท่วมขึ้นสูงประมาณ 3 เมตรนะครับ มันมีเรือไว้สำหรับเวลาน้ำท่วม สิได้พายหนีน้ำท่วมขึ้นไปหม่องที่มันสูงนะครับ นี่ศาลาเก่าๆ เพิ่นก็ยังคงอนุรักษ์ไว้นะครับ ศาลาวัดเพิ่นยังบ่ได้รื้อ มุงแป้นนะครับ สวยๆ งามๆ มุงแป้นแต่สมัยเก่าๆ บ่ต่ำกว่า 60 ปีละ คือบรรยากาศวัดบ้านบึงนะครับ ตั้งอยู่ติดกับบึงช้างนี่แหละครับ บึงช้างที่ผมไปรีวิวมาเมื่อกี้นะครับ ศาลาหลังใหม่เพิ่นก็สร้างอยู่ครับ แต่ว่าศาลาหลังเก่าเพิ่นก็ยังอนุรักษ์ไว้นะครับ เป็นหอฉัน เวลาพระฉันภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลก็อยู่ศาลาเก่านี่เนาะครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้เนาะครับ วัดเพิ่นก็สวยๆ งามๆ นี่ก็คือหอระฆังหรือว่าหอกองเพลนะครับ นี่ประตูโขงวัดเพิ่นก็สร้างได้สวยงามอยู่ครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นดีนะครับ มีต้นโพธิ์ใหญ่ ต้นมะม่วงใหญ่ เหมาะแก่การมานั่งเล่นนั่งเซาฮ่มนะครับ อากาศร้อนๆ นี่คือบรรยากาศบ้านบึงช้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเลาะชมเบิ่งหมู่บ้านมันอีกนะครับ ครับ บ้านบึงช้างนะครับ บ่น่าเชื่อว่าน้ำสิท่วมได้นะครับ เบิ่งแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่สูงพอสมควรอยู่นะครับ ครับ บ้านใหญ่เติบนะครับ มี 200-300 หลังคาพุ้นละเพิ่นว่า บ้านหลังเก่าๆ ก็ยังพอมีนะครับนี่ ไปหากินเฝอก่อน รู้สึกว่าหิวละ ชมบรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับ ก็เป็นบ้านที่ใหญ่พอสมควรอยู่ครับ บ้านเจริญเติบแล้ว แต่บ่น่าเชื่อว่าน้ำสิท่วมได้ถึงขนาดนั้นนะครับ บ้านหลังงามๆ ก็มี ผสมผสานกันกับบ้านหลังเก่าๆ ก็ยังมีนะครับ นี่นะครับ คือบรรยากาศบ้านบึงช้างนะครับ นะครับ ก็เป็นบ้านที่เจริญ บ้านใหญ่พอสมควรนะครับ 200-300 หลังคาเพิ่นว่า อ่ะ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายแล้วนะครับ เอามาหากินเฝอกันบัดนี้นะครับ บรรยากาศบ้านหลังเก่าๆ เพิ่นนั้นยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับ ยังมีอยู่นะครับ เราให้เห็นอยู่ หากินเฝอก็บัดนี้ ร้านเฝอบ่นี่ แม่นแล้ว มาเห็นผู้สาวกินเฝอ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่ ผู้สาวอยู่บ้านใด อยู่บ้านนี่บ่
อยู่บ้านวังโคน
บ้านวังโคน
โดย
อยู่เมืองหยังล่ะ
เมืองชลนี่แหละ
โอ้ ทางใดล่ะ ไปทางพี้บ่
ไปทางนี้
โอ้ บ่ติดกันนี่แหละติ
แม่น
โอ้ มากินก๋วยเตี๋ยวซื่อบ่
แม่น
อ๋อ น้องหยังเนาะนี่เนาะ คือผู้จบผู้งาม
ปู
น้องปูนะครับ ผู้สาวได้เพิ่นมากินเฝอ ร้านนี้ชื่อหยัง
ชื่อนัท
ชื่อนัท
โดย
นี่ครับ สาวนัทกับสาวปูครับ สาวปู สาวนัทนี่ เอฟซีไทยผู้ใด <laughs> เบิ่งแล้วสนใจก็มาเล่นมาเที่ยวได้นะครับ บ้าน วังโคนคำเนาะ
โดย
นี่อยู่ติดกับบ้านบึงช้างนี่เนาะ
โดย
ชื่อก็ม่วน คนก็งามเด้อ FC ไทยผู้ใดเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อ สนใจเพิ่นบ่ สนใจก็มาได้บ้าน
วังโคนคำ
วังโคนคำ ชื่อบ้านเพิ่นจื่อยากแหน่จักหน่อยเด้อ วังโคนคำเด้อ บ้านเพิ่นอยู่ติดกับบ้านนี่แหละครับ อยู่ติดกับบ้านบึงช้างนี่ละ มาโลดนี่ ถามหาโลด สาวนัดกับสาวปู บ้านวังโคนคำว่าจั่งซี้เด้อ FC เอา ขอบใจหลายๆ สาวปูสาวนัดนี่ครับ นี่